สวัสดีครับ เห็นพวกเราชอบใช้ ตัว ฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า tone เนาะครับตัว tone ตัวนี้นะครับก็คือ tone นะตัว syntax มันก็คือ tone ตามด้วยชื่อ pin ที่เราต้องการให้มัน generate ออกมานะครับแล้วก็ความถี่ที่เราต้องการให้มัน generate ออกมานะในที่นี้คือส่วนใหญ่เขาจะใช้สำหรับตัว piezo เนาะหรือว่าลำโพงก็ได้นะครับ แล้วก็ duration นะครับนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือผมกำหนดให้ pin ที่เราต่อเข้าไปเนี่ยคือ pin ขา 10 นะครับ แล้วก็ความถี่คือ 100 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ duration ก็คือ 100 นะครับ หน่วยน่าจะเป็น millisec นะ แล้วก็ผม delay ไว้ แล้วก็ no tone จริงๆ ตรงเนี้ยผมแนะนำให้ใส่เนาะแต่จริงๆ ถ้าเราดูตาม อของ อันนี้แล้วนะครับ เราก็จะพบว่าเขาบอกว่า จริงๆเขาบอกว่า กรณี ที่คุณต้องการ different pitch on multiple pin หลาย ๆ ขาเนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้ฟังก์ชัน no tone นะครับ หนึ่ง pin จะมีก่อนที่จะไปเรียกตัวอันใหม่นะหมายถึงว่าให้ขานั้นอะเอาหมด no tone อ่ะคือหมายถึงว่าปิดขานั้นก่อนแล้วค่อยไปเรียกขาใหม่ นะครับนะ โอเคทีนี้เรามาลองดูทีนี้ ถามว่าจริงๆ ฟังก์ชัน tone คืออะไร ฟังก์ชัน tone ก็คือถ้าเราดูจากตรงนี้มันคือฟังก์ชันที่ generate pulse ขึ้นมานะครับอ่ะถามว่าเราจะดูได้ไงนะครับ ผมก็ให้ดู oscilloscope เลยนะครับอ่ะตัวเนี้ยผมตั้งไว้ที่ ก็คือ 100 เฮิรตซ์นะครับ100 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบ buzzer เข้าไป สาย buzzer เข้าไป ให้สังเกตนะครับ ฮะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือติดติดเนี่ยคือความถี่100เฮิรตซ์แต่ว่าช่วง duration มันสั้นเนาะแค่100นะครับ ถามว่า duration คืออะไร ถ้าเราจะลองมาดูง่ายๆก็ได้นะครับ duration นะครับก็คือ เอาพูดง่ายคือมันเหมือนเป็นช่วงที่มัน active อะนะครับ100นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเขียนใหม่ นะครับ เราเขียนเป็นใส่จาก100เป็นพันเลย เพิ่มขึ้น 10 เท่าเลย แล้วเรา burn เข้าไปใหม่ ให้สังเกตเสียงนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ยาวมากขึ้น อันนี้คือ100เฮิรตซ์100เฮิรตซ์อยู่1,000 millisec 100เฮิรตซ์อยู่1,000 millisec 100เฮิรตซ์แล้วก็อยู่1,000 millisec 100เฮิรตซ์อยู่1,000 millisec 100เฮิรตซ์อยู่1,000 millisec นะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนจาก100เฮิรตซ์เป็น1,000เฮิรตซ์ลองดูนะครับ ผลมันจะเป็นยังไง ความถี่ก็สูงมากขึ้นนะครับ ความถี่สูงมากขึ้นนะครับ ความถี่ก็จะสูงมากขึ้น นะครับ เหมือนสายนี่ผมไม่แน่นนะ โอเค ความถี่สูงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ปรับ นะครับ ความถี่ก็สูงมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณอยากจริงๆมันสามารถทำเป็นเพลงได้นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยคือว่าอันนี้เรา จะตั้งให้มันรู้สึกเขาบอกว่าต่ำกว่า กี่เฮิร์ตไม่ได้ส่วนเราไปถึง ถามว่า20 k เฮิร์ตได้ไหม ลองดู เราก็มาดูตรงนี้ โอ้ ก็ มันก็ได้ยินเบามากนะคือตัว piezo ตัว buzzer เราก็ตอบสนองอาจจะไม่ดีมากนักนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ